สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องแล้วก็รีวิวอุปกรณ์ Bluetooth Receiver ตัวหนึ่งนะครับ มันเป็นอุปกรณ์ที่ เจ๋งมากเลยนะครับ ใช้งานได้หลากหลาย เรามาดูที่ตัวกล่องกันก่อนนะครับ ที่ตัวกล่องด้านหน้า จะเขียนว่า Car Bluetooth Music Receiver นะครับ Hand Free ก็หมายความว่าอุปกรณ์ตัวนี้ ใช้งานเป็นตัวรับสัญญาณบลูทูธ จากอุปกรณ์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือแท็บเล็ตนะครับ แล้วก็เปิดเสียง เข้าไปในเครื่อง เสียงของรถยนต์ของเราได้สำหรับเครื่องเสียงที่ไม่มีบลูทูธในตัวนะครับ แต่จริงๆแล้วอุปกรณ์ตัวนี้สามารถ apply เอาไปใช้งานได้หลากหลายมากนะครับ มีประโยชน์มากเลย เดี๋ยวเราจะมาพูด ในแง่มุมการใช้งานต่างๆกันต่อไปนะครับ เรามาดูที่ตัวอุปกรณ์ก่อน เราจะมาแกะกล่องก่อนนะครับ ที่ด้านหน้าก็แบบนี้นะครับ ตามรูปที่เห็นนะครับ จะเขียนว่า Car Bluetooth Music Receiver Hand Free Bluetooth Stereo นะครับ ด้านข้างของกล่องนะครับ ก็จะเห็นเขียนว่า Support Multiple Equipment นะครับ ก็คือ อสามารถรองรับ อุปกรณ์ได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์มือถือ iPhone iPad นะครับและอีกหลากหลายเลย เครื่องเสียงในรถยนต์ Headphone แล้วก็เสียงภายในบ้าน Stereo นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็น product description นะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆ แล้วก็จะเป็นสเปคของตัวอุปกรณ์นะครับ ก็ มีอยู่หลากหลายตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันเลยนะครับ อ่าครับ พอเราแกะกล่องออกมานะครับ สิ่งที่เราเจอก็ จะมี อุปกรณ์ แล้วก็คู่มือนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีตัว Bluetooth Receiver นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็มีสายสำหรับ ชาร์จ ยู เอส บี มาให้ด้วยนะครับ เป็นหัวเป็นแบบ หัวเป็นแบบ Micro ยู เอส บี นะครับ ซึ่งเสียบกับ อะแดปเตอร์ที่ชาร์จสำหรับ อุปกรณ์มือถือประเภท Android ต่างๆ สามารถเอามาใช้ร่วมได้นะครับ หรือว่าเราจะเอาตัวนี้เสียบกับอะแดปเตอร์ของมือถือเก่าเราก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ตัวหนึ่งก็จะเป็นแจ็ค สามจุดห้า นะครับสำหรับเอาไปประยุกต์ใช้งานต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงในแง่มุมด้านนี้ต่อไปนะครับ อ่ะเรามาดูที่ตัวอุปกรณ์นะครับ จะมีรูสำหรับไมค์มาให้ด้วยนะครับ ไมโครโฟนก็คือเอาไว้ใช้งานกรณีที่เป็น hands-free หรือว่าสามารถเสียบเข้ารถยนต์หรือลำโพง หรือว่าเครื่องเสียง แล้วสามารถคุยโทรศัพท์ได้ด้วย พูดเข้าไปที่ตัว ตัวนี้จะมีไมค์รับสัญญาณเสียงเราอยู่นะครับ ตัวตรงนี้จะเป็นแจ็ค Audio Out นะครับ แล้วก็จะมีแจ็ค ตรงนี้เป็น Micro ยู เอส บี นะครับ ที่จะเสียบเพื่อสำหรับชาร์จไฟ หรือว่าเป็นตัวจ่ายไฟให้กับตัวอุปกรณ์ในขณะที่เราใช้งานนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วในตัวอุปกรณ์จะมีแบตเตอรี่อยู่ในตัว แต่ว่าแนะนำว่ากรณีที่เราใช้งานนานๆควรจะเสียบ กับอะแดปเตอร์เข้าไว้ที่ตัวเครื่องดีกว่านะครับ ตัวอุปกรณ์ก็รูปร่างประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่เราเลือกมาหลังจากที่เราได้ทดลองแล้วก็ เลือกตัวอื่นดูแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ น่าใช้งานที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์แพ็กเกจ แล้วก็เรื่องคุณภาพของเสียง ซึ่งตรงนี้เราจะเน้นเอามาใช้ในด้านเสียงนะครับ เช่นว่า ฟังเพลงจากมือถือเปิดออกเสียงที่เครื่องเสียงบ้าน หรือว่าลำโพงคอมพิวเตอร์ ที่เป็นระบบสเตอริโอนะครับ ซึ่งตัวนี้คุณภาพออกมาให้ดีสุดเท่าที่เราลองมานะครับ เราจึง นำเสนอตัวนี้ มาให้ ได้ลองกันดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการใช้งาน จริงๆกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการใช้งานกับลำโพง ซึ่งผมจะเอาตัวลำโพงที่เป็นลำโพงคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นลำโพง สำหรับต่อฟังเสียงจากคอมพิวเตอร์ เอามาใช้งานกับอุปกรณ์ Bluetooth Receiver ตัวนี้นะครับ ซึ่งจริงๆตัว Bluetooth Receiver ตัวนี้สามารถ ดัดแปลงนำไปใช้งานได้หลากหลายมาก เช่นเราสามารถ นำไปใช้งานกับ เครื่องเสียงบ้านที่ไม่มีบลูทูธและต่อร่วมกับอุปกรณ์ตัวนี้ทำให้เครื่องเสียงบ้านสามารถ เปิดฟังเพลงบลูทูธจากมือถือเราไปออกที่เครื่องเสียงบ้านได้ ไม่ว่าจะเป็นมือถือแท็บเล็ตที่มีบลูทูธนะครับ สามารถใช้งานได้ แล้วก็ จะเป็นเครื่องขยายเสียงต่างๆนะครับ ที่มี ที่สามารถนำแจ็ค audio มาเสียบ ตรงนี้ได้แล้วก็นำสาย ด้านทางด้าน output ไปเสียบทางด้าน input ของตัวเครื่องขยายเสียงต่างๆได้นะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายนะครับ เดี๋ยวเราจะมา พูดถึงกันต่อในช่วงถัดไปในว่าการใช้งานนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ซึ่งมันง่ายมากไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการสาธิตการใช้งานจริงนะครับ ระหว่างอุปกรณ์ Bluetooth Receiver หรือเครื่องรับตัวรับสัญญาณ Bluetooth นะครับ กับลำโพง ซึ่งลำโพงที่นำมาเป็นตัวอย่างจะเป็นลำโพงคอมพิวเตอร์นะครับ จริงๆแล้วสามารถ นำไป ประยุกต์ใช้กับอุปกรณ์ที่เป็นพวก Amplifier เครื่องขยายเสียง หรือว่าจะเป็นเครื่องเสียงบ้านนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ขอแค่ input ของอุปกรณ์นั้น มี สายที่เป็นแจ็ค Audio ที่สามารถมาต่อเข้ากับตัว Bluetooth Receiver หรือตัวรับสัญญาณ Bluetooth ของเราได้ เช่นตัวนี้นะครับลำโพงคอมพิวเตอร์ตัวนี้จะมีแจ็ค Audio มาให้เป็นแบบนี้เลยนะครับ เราก็สามารถนำแจ็ค Audio สามจุดห้า ตัวนี้นะครับ ตัวผู้เสียบเข้าไปที่อุปกรณ์บลูทูธของเราได้เลยแบบนี้นะครับนะครับ โอเค แล้วก็นอกจากว่าเราจะนำลำโพงคอมพิวเตอร์มาต่อแบบนี้แล้วเรายังสามารถนำไปต่อใช้กับเครื่องขยายเสียงบ้าน หรือเครื่องขยายเสียงต่างๆ ที่มีแอมป์ขยายอยู่นะครับ เช่นเราสามารถนำไปต่อกับเครื่องเสียงต่างๆเหล่านั้นด้วยการใช้สาย audio ต่างๆ ตัวอย่างแบบหนึ่งก็เป็นแบบนี้นะครับ ด้านหนึ่งจะเป็นแจ็ค audio ตัวผู้นะครับขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร ด้านหนึ่งก็จะเป็นแจ็คด้านเสียงออกนะครับ ไปต่อเข้ากับเครื่องขยายเสียง แล้วก็นำแจ็คตัวผู้นะครับ สามจุดห้า มิลลิเมตร เสียบเข้ากับตัวรับสัญญาณบลูทูธของเรา แล้วก็ด้านหนึ่งก็ไปเสียบเข้ากับเครื่องขยายเสียงนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสายแบบนี้นะครับ จะเป็นสายแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตร เหมือนกันนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวผู้ทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็ด้านหนึ่งเสียบเข้ากับอุปกรณ์ Bluetooth Receiver นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ไปเสียบเข้ากับแอมป์เครื่องขยายเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องขยายเสียง เครื่องเสียงบ้าน เครื่องสเตอริโอบ้านต่างๆ หรือจะเป็นเครื่องขยายเสียงที่ที่มีสามารถรองรับแจ็คแบบนี้ได้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับอ่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาลองทดสอบการใช้งานจริงกันเลยนะครับ โดยการเราจะเสียบสาย Audio เข้าไปที่ตัวอุปกรณ์บลูทูธของเรานะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ เสียบเข้าไปแค่นี้ก็ใช้งานได้แล้ว หลังจากนั้นเราก็ทำการต่อไฟให้กับตัวอุปกรณ์บลูทูธก่อนนะครับ ก็จะทำการจ่ายไฟให้กับตัวอุปกรณ์ Bluetooth Receiver นะครับ หรือตัวรับสัญญาณบลูทูธของเรานะครับ เราก็นำสายที่แถมมากับตัวกล่องแพ็กเกจนะครับที่ให้มาจะเป็นสาย Micro ยู เอส บี นะครับ แบบนี้นะครับ ด้านหนึ่งก็จะเป็นหัว Micro ยู เอส บี ด้านหนึ่งก็จะเป็น ยู เอส บี ธรรมดานะครับ วิธีการเสียบก็ง่ายๆนะครับนำสาย Micro ยู เอส บี ทั้งด้านหัวของ Micro ยู เอส บี นะครับ เสียบเข้าไปที่อุปกรณ์นะครับแล้วก็ดันเข้าไปให้สุดนะครับ แค่นี้ เสร็จแล้วก็นำสายด้านหนึ่งเข้ากับอะแดปเตอร์ เป็นอะแดปเตอร์เก่าจากมือถือเราก็ได้นะครับ เช่นอะแดปเตอร์แบบนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ที่มีพอร์ต ยู เอส บี แบบนี้นะครับ เราก็สามารถเสียบ แล้วก็เสียบกับปลั๊กไฟบ้านได้เลย หรือ ผมจะใช้แบบนี้นะครับ อ่า มันจะเป็น อะแดปเตอร์สำหรับ ยู เอส บี ชาร์จไฟเหมือนกัน ผมอนุญาตใช้แบบนี้นะครับ ก็เสียบเข้าไปนะครับ ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ มันเป็น ยู เอส บี Charger ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งสามารถชาร์จอุปกรณ์มือถือและอุปกรณ์ต่างๆที่ชาร์จไฟด้วย ยู เอส บี ได้นะครับ เมื่อเราเชื่อม ต่อ
Bluetooth mode.
อุปกรณ์เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการเปิดอุปกรณ์ Bluetooth Receiver ของเราโดยการกดปุ่มตรงนี้นะครับ ค้างไว้ แล้วก็จะเป็นการเปิดอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีเสียงออกมาเป็นภาษาอังกฤษที่ลำโพงเราที่เราต่อไว้นะครับ จะบอกว่าเป็น Bluetooth Mode นะครับ จากนั้นเราก็มาทำการเชื่อมต่อมือถือเรากับ Bluetooth Receiver หรือตัวรับสัญญาณ Bluetooth ของเรานะครับ โดยการเข้าไปที่เมนูตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่เมนู Bluetooth แล้วก็ทำการเปิดสัญญาณ Bluetooth นะครับ จะเจออุปกรณ์ตามนี้นะครับ อุปกรณ์จะขึ้นชื่อว่า บี ที Speaker นะครับ เสร็จแล้วเราสามารถจิ้มเข้าไปเพื่อ Connect ได้เลยนะครับ
Paired.
อ่าเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาทำการทดสอบเปิดเพลงจากมือถือเรานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบเปิดเพลงจากมือถือเราดูก่อนเลยนะครับ เราก็เลือกเพลงในเครื่องของเรานะครับ เราสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงในมือถือเราได้นะครับ
I see trees that are green, watch them grow.
นี่นะครับ เราสามารถเพิ่มเสียงลดเสียง หรือว่าเลือกเพลงเล่นได้ตามใจของเราเลยนะครับ โดยการที่เสียงก็ส่งออกไปที่ลำโพงของเราที่เราเชื่อมต่อกับ Bluetooth Receiver ไว้นะครับ
Of the people passing by. I see friends shaking.
ต่อไปเราจะลองเล่นเพลงจาก YouTube นะครับ เราจะลองเปิด YouTube จากมือถือเราแล้วครับ ลองดูแล้วก็เล่น เดี๋ยวเราจะลองค้นหาเพลงดูสักเพลงหนึ่งนะครับ
Lipstick junkie deep The only one, she came back wearing a smile. Looking like someone drugged me that wanted to.
โอเคนะครับ ก็พอจะเห็นภาพการใช้งานกันแล้วนะครับ ว่าใช้งานกันแบบไหนแล้วก็สะดวกมากมายเลยนะครับ เราสามารถนำตัว Bluetooth Receiver หรือตัวรับสัญญาณ Bluetooth ของเราไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่มีแจ็ค Audio แบบ สามจุดห้า แบบนี้นะครับ มาเสียบใช้งานได้ทุกแบบเลยนะครับ เช่นเครื่องเสียงภายในบ้าน เครื่องเสียงรถยนต์ หรือว่าเครื่องเสียงแอมป์ขยายกลางแจ้งก็สามารถใช้ได้นะครับ ถ้ามีแจ็ค Input แบบนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมการรีวิวสินค้า Car Bluetooth Music Receiver นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าเงินมากนะครับ กับราคาแค่หลักร้อยนะครับ แต่สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้หลากหลาย สามารถทำลำโพงที่ไม่มีบลูทูธให้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธเปิดเพลงจากมือถือ เปิดเพลง YouTube ในมือถือเพื่อไปออกลำโพงที่ไม่มีบลูทูธได้นะครับ หรือว่าจะเชื่อมต่อกับเครื่องเสียงในยนต์ที่ไม่มีบลูทูธนะครับ ให้สามารถเล่นเพลงจากมือถือของเราได้ผ่านบลูทูธนะครับ หรือกระทั่งงานกลางแจ้งที่มีเครื่องขยายเสียงที่มีแจ็ค Audio เป็น Input เป็น Audio Input นะครับ สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ด้านล่างวิดีโอนี้จะมีลิงก์อยู่นะครับ สามารถเข้าไปดูและไปเลือกหามาใช้งานกันได้นะครับ ราคาไม่แพงเลยนะครับ หลักร้อยนะครับ ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ด้วยนะครับ อยากรู้ราคาเท่าไหร่ติดตามได้ในเว็บไซต์เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ